สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 257 เข้าใจกันโดยไม่ต้องพูด หยุด พอจางลั่วเฉินกล่าวออกมากระบี่ของทั้งสองคนก็หยุดลง เงาคนเก้าเงาทางด้านซ้ายรวมเข้าด้วยกันแล้วกลายมาเป็นร่างของจางลั่วเฉิน เงาคนทางด้านขวาเก้าเงาก็รวมเข้าด้วยกันแล้วกลายมาเป็นร่างของหันชิว หันชิวกำลังจมอยู่ในความยอดเยี่ยมของค่ายกลกระบี่กลับถูกบอกให้หยุดก็เลยถามอย่างไม่เข้าใจว่าทำไมต้องหยุดด้วย เมื่อกี้พวกเราก็ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบแล้วไม่ใช่หรือ สมบูรณ์แบบเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวว่า นั่นยังเรียกว่าสมบูรณ์แบบได้เลย ตอนที่แสดงค่ายกลกระบี่พวกเราทั้งคู่ไม่ได้เข้าใจอะไรกันเลย เงาทั้ง18เงาไม่ได้เชื่อมเข้าด้วยกันเลยแม้แต่น้อย จิตกระบี่ของคนสองคนไม่ได้มีการสื่อสารกันเลย ไม่ได้อยู่ในสภาพค่ายกลสองกระบี่ยินหยางเลยด้วยซ้ำอย่าพูดเลยว่าจะกระตุ้นหลิงซี่ฟ้าดิน หันชิวกล่าวยังไม่พอใจว่า ไม่ได้เข้าใจกันหรือว่าจะโทษข้า เป็นเจ้าที่ไม่ได้เห็นข้าเป็นเพื่อนมาโดยตลอดเว้นระยะห่างกับข้ามาโดยตลอดจากความรู้สึกนั้นของเจ้าพวกเราจะเข้าใจกันได้ยังไง ข้าแปลกใจมากว่าข้าไม่เคยทำเรื่องอะไรที่ไม่ดีกับเจ้ามาก่อนแล้วยังไปผูกมิตรกับเจ้าก่อนทั้งสองครั้งด้วยซ้ำแล้วทำไมเจ้าถึงได้มองข้าแบบเป็นศัตรูล่ะ จางลั่วเฉินนิ่งไประยะหนึ่งแล้วกล่าวว่า หากว่าข้าเห็นเจ้าเป็นศัตรูจริงๆข้าจะไม่มีทางช่วยเจ้าแน่ งั้นเพราะอะไรหรือว่าจะเป็นเพราะจางเทียนเจียหันชิวกล่าว จางลั่วเฉินไม่ได้ปฏิเสธแล้วกล่าวว่า ไม่ผิดจากความฉลาดของเจ้าน่าจะเข้าใจได้ว่าข้ากับจางเทียนเจียก็เหมือนน้ำกับไฟที่ไม่ถูกกัน อนาคตจะต้องสู้กันแน่เจ้าเป็นศิษย์น้องหญิงของเขาและข้าจะไม่ระวังเจ้าได้ยังไง หันชิวถอนหายใจแล้วกล่าวว่า ฮ่าตอนที่อยู่ในเมืองหลวงข้าก็มองออกแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเจ้าทั้งสองคนไม่ถูกต้องนัก แต่กลับคิดไม่ถึงเลยว่าจะมากถึงขนาดนี้ได้บางทีอาจจะเป็นเพราะในบางเรื่องจางเทียนเจียทำไม่ถูกต้องนักแต่ว่าเขาเองก็นับว่าเป็นคนที่ไม่เลวเลยคนหนึ่งไม่เพียงแต่มีพรสวรรค์สูงส่งเท่านั้น เขายังเป็นคนที่เปิดเผยและใจกว้างมากคนหนึ่งด้วย หากว่าพวกเจ้ามีความขัดแย้งกันจริงๆข้าสามารถออกหน้าช่วยพวกเจ้าได้ยังไงพวกเจ้าก็เป็นพี่น้องกันแท้ๆ จางลั่วเฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า มีบางเรื่องที่ข้าไม่อยากจะพูดออกมาวันหลังเจ้าก็เข้าใจเอง ในวังหลวงไม่มีพี่น้องที่แท้จริงเรื่องของข้ากับเขาเจ้าไม่ต้องไปสนใจ สายตาที่หันชิวจ้องไปที่จางลั่วเฉินเหมือนกับว่าเห็นความคิดที่แท้จริงของจางลั่วเฉินได้หมดในใจก็แอบคิดว่า หรือว่าจางเทียนเจี๋ยทำเรื่องอะไรที่ผิดต่อจางลั่วเฉินจริงๆถึงได้ทำให้ความขัดแย้งของทั้งสองคนมากถึงระดับนี้ได้ จริงๆแล้วในใจของหันชิวจางเทียนเจี๋ยเองก็นับว่าเป็นคนที่ไม่เลวเลยอย่างน้อยก็ยังไม่มีส่วนไหนที่ทำให้นางไม่ชอบใจแต่กลับมีหลายด้านที่นางต้องเรียนรู้จากเขา พอได้ยินจางลั่วเฉินพูดอย่างนี้หันชิวก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นในใจก็ตัดสินใจว่าพอกลับไปที่เมืองอู่เขาเทียนหมอแล้วจะต้องส่งคนไปตรวจสอบจางเทียนเจี๋ยดู พ่อของนางเป็นประมุขของโจรหมีไทจงและได้มีความคิดว่าจะให้นางคู่กับจางเทียนเจี๋ยแล้ว หากว่าจางเทียนเจี๋ยเป็นคนต่ำช้าขนาดที่กล้าทำร้ายแม้แต่น้องชายแท้ๆของตัวเองจริงๆไม่ว่ายังไงนางก็ไม่มีทางแต่งงานกับจางเทียนเจี๋ยแน่ๆถึงแม้ว่านางกับจางลั่วเฉินจะไม่รู้จักกันมานานนักแต่ว่านางรู้สึกว่าจางลั่วเฉินไม่มีทางที่จะใส่ความจางเทียนเจี๋ยแน่ๆ หันชิวกล่าวมาอย่างไม่เข้าใจว่า ในเมื่อเจ้าระแวงข้าและทำไมถึงได้ยอมถ่ายทอดค่ายกลสองกระบี่ยินหยางให้กับข้าล่ะ ที่ข้าถ่ายทอดให้กับเจ้าก็แค่เก้ากระบี่ยินเท่านั้น ไม่ได้ถ่ายทอดเก้ากระบี่หยางให้เจ้ายังไงเจ้าก็ไม่มีทางสร้างค่ายกลสองกระบี่ยินหยางได้ จางลั่วเฉินชะงักไปแล้วกล่าวอีกว่า อีกอย่าง จากการที่ได้รู้จักกันมาระยะนี้ข้ารู้สึกว่าเจ้าเป็นคนที่มีค่าพอให้เชื่อถือได้คนหนึ่ง เจ้าน่าจะเชื่อใจข้าได้ตั้งนานแล้ว หันชิวขมวดคิ้วขึ้นแล้วกล่าวเสริมอีกว่าหากว่าระหว่างพวกเรามีความเชื่อใจกันขึ้นมาก็คงไม่ถูกไล่ฆ่าจนต้องลำบากขนาดนี้ ฝึกกระบี่ต่อเถอะ พยายามประสานค่ายกลสองกระบี่ยินหยางให้ได้เร็วที่สุด ข้ากังวลว่าหากรอต่อไปประเทศซื่อฟางกับสมาคมแมงมุมพิษจะมียอดฝีมือตามมามากขึ้นถึงตอนนั้นจะไม่เป็นผลดีกับพวกเราจางโง่เฉินกล่าว ทั้งสองคนฝึกฝนค่ายกลสองกระบี่ยินหยางกันต่อแทบจะทุกวันล้วนใช้เวลาถึง10ชั่วยามในการฝึกฝนค่ายกระบี่ ยิ่งอยู่ด้วยกันนานเข้าความเข้าใจของทั้งสองคนก็ยิ่งมากขึ้น ลึกล้ำขึ้นและเข้าใจกันมากขึ้น ในที่สุดวันที่6ก็สามารถฝึกฝนค่ายกลกระบี่สำเร็จได้ หันชิวใช้แขนเสื้อเช็ดเหงื่อที่หน้าผากแล้วจ้องมาที่จางลั่วเฉินพลางกล่าวอย่างดีใจว่า ในที่สุดก็สำเร็จ อาศัยค่ายกลสองกระบี่ยินหยางนี้อย่าว่าแต่ฮั่วจิ้งเฉิงเลยต่อให้เป็นฮั่วจิงเฉิงสองคนก็ยังไม่ใช่คู่มือของพวกเราตอนนี้พวกเราออกไปกันเถอะ จางลั่วเฉินกล่าวมาอย่างเห็นด้วยว่า สมควรจะออกไปแล้วจริงๆแหละ ตูม ประตูหินของตำหนักใต้ดินค่อยๆเปิดออก ตอนที่จางลั่วเฉินและหันชิวออกมานั้น ฮั่วจิงเฉิงที่เฝ้าอยู่ด้านนอกก็รีบลืมตาขึ้นทันที ฮั่วจิงเฉิงกล่าวมาเสียงเย็นว่าในที่สุดพวกเจ้าทั้งสองคนก็ยอมออกมา พวกเจ้าจะหลบอยู่ในนั้นทั้งชีวิตซะอีก หันชิวบีบกระบี่หยกโบราณเอาไว้ในมือแล้วบิดขี้เกียจเผยเห็นสัดส่วนที่งดงามพลางยิ้มแล้วกล่าวว่า หากว่าพวกเราไม่มีความมั่นใจมากพอจะออกมาทำไมกันล่ะ อ๋อหรือว่าพวกเจ้าเลื่อนไปขั้นสวรรค์กันแล้วเหรอ ฮั่วจิงเฉิงเคร่งเครียดขึ้นมาหากว่าหันชิวไปถึงขั้นสวรรค์แล้วแล้วก็คนที่ต้องหนีเอาชีวิตรอดก็ต้องเป็นเขาแทนแล้ว หันชิวยิ้มแล้วกล่าวว่า ไม่ต้องไปถึงขั้นสวรรค์อาศัยแค่การฝึกฝนขั้นปฐพีของพวกเราสองคนก็สามารถฆ่าเจ้าได้แล้ว <laughs> ฮั่วจิงเฉิงหัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่า พวกเจ้าคิดว่าอาการบาดเจ็บหายแล้วแล้วสองคนร่วมมือกันจะเป็นคู่มือของข้าได้หรือ ไม่ผิด หันชิวกล่าวยืนการออกมา จางโร่เฉินกล่าว สร้างค่ายกล สวบจางโร่เฉินและหันชิวพุ่งออกไปพร้อมกันแบ่งไปยืนสองด้านของฮั่วจิงเฉิงมือก็จับกระบี่เอาไว้ชี้ไปยังฮั่วจิงเฉิงที่อยู่ตรงกลาง อาศัยการฝึกฝนของพวกเจ้า ต่อให้สร้างค่ายกลก็ยังไม่ใช่คู่มือของข้าอยู่ดี เงาสัตว์วงล้อพายุ แขนทั้งสองข้างของฮั่วจิงเฉิงยกขึ้นไปบนฟ้า ลมปราณในร่างก็พุ่งออกมากระตุ้นหลิงซี่ฟ้าดินแล้วสร้างเป็นกังหันพายุขนาดใหญ่ขึ้น ในอากาศมีเสียงดังหวือหวือขึ้น ภายในการควบคุมของลมปราณของฮั่วจิงเฉิงกังหันพายุก็กลายเป็นเงาสัตว์ป่าขนาดใหญ่ตัวหนึ่งร่างของมันใหญ่ถึง10 กว่าเมตรเป็นเงาโปร่งใสแล้วกางกรงเล็บพุ่งเข้าไปทางจางลั่วเฉินควับควับ จางลั่วเฉินและหันชิวขยับตัวพร้อมกันเดิมที่มีเพียง2เงาพริบตาเดียวก็กลายเป็น18เงา บนเงาทั้ง18เงานั้นก็มีวงแสงปราณกระบี่สว่างขึ้นราวกับว่าเป็นรอยประทับของสัญลักษณ์8เอก หมุนโคจรไม่หยุด ควบ จางลั่วเฉินส่งกระบี่ออกไปใช้กระบวนท่าฟันบ้างแทงบ้างและทำให้เงาสัตว์ที่รวมตัวกันจากมีดลมนั้นขาดเป็น2ท่อน อะไรกัน ฮั่วจิงเฉิงตกใจมากกำลังของเจ้าหนุ่มนั้นทำไมอยู่ดีๆถึงได้แข็งแกร่งขึ้นมากขนาดนี้กันเขากำลังคิดจะลงมือโจมตีจางลั่วเฉินอยู่ๆข้างๆหลังของเขาก็มีเสียงปานกระบี่ที่แหลมคมดังขึ้นมา ดูกระบี่ ร่างของหันชิวพิ้วมากราวกับเป็นเซียนขี่กระบี่และแสดงกระบวนท่าหนึ่งของเก้ากระบี่หยินออกมาหนึ่งกระบวนท่านั่นก็คือกระบวนท่ามองจันทร์กลางเมฆา แล้วแทงเข้าไปที่หลังของฮั่วจิงเฉิง ชึก ตัวด้ามของกระบี่หยกโบราณมีแสงจากอักษรปรากฏขึ้นมาแล้วพุ่งออกมาเป็นกระบี่ยาว9 ชือแทงทะลุเสื้อคลุมของฮั่วจิงเฉิงทำให้เกิดเป็นรอยแผลกระบี่บางๆฮั่วจิงเฉิงรู้สึกว่าที่หลังเจ็บปวดเขารีบพุ่งไปข้างหน้าแล้วตะโกนว่าข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะทำลายค่ายกลกระบี่ของพวกเจ้าไม่ได้เนี่ย ฮั่วจิงเฉิงหมุนตัวกลับไปตบฝ่ามือใส่หันชิว และในตอนที่พลังฝ่ามือของเขาโจมตีไปที่หันชิวนั้นจางเฉิงก็โจมตีมาจากทางด้านหลัง ฮั่วจิงเฉิงรู้สึกว่าด้านหลังมีไอที่ร้อนแรงส่งมาก็ได้แต่ต้องเก็บฝ่ามือเข้าระโบกแขนออกไปส่งมีดลมออกไปทางด้านหลังซ้ายหนึ่ง และในตอนที่ฮั่วจิงเฉิงคิดว่าสามารถบีบให้จางเฉินถอยไปได้แล้วนั้น ทางด้านซ้ายของเขาก็มีเงากระบี่ฟันลงมาที่หัวจนทำให้ผมของเขาขาด สีหน้าของฮั่วจิงเฉิงเปลี่ยนไป ในที่สุดเขาก็รับรู้ได้ถึงความไร้กาจของค่ายกลสองกระบี่จินหยาง ในสายตาเขาไม่ได้กำลังสู้กับคนสองคนแต่ว่ากำลังต่อสู้กับคนถึง18คน ไม่ว่าจะเป็นกระบวนท่าจากเงาไหนก็สามารถกลายเป็นกระบวนท่าที่แท้จริงได้ทั้งหมดเขารับมือเป็นพันละวัน หันชิวส่งเสียงหัวเราะขึ้นมากระบี่ก็เปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆแล้วกล่าวว่า ท่านลุงหัวค่ายกลกระบี่ของพวกเราไม่เร็วเลยใช่ไหม ท่านจะชี้แนะสักหน่อยไหม ไม่ใช่ว่าแค่ค่ายกลกระบี่อันนึงหรือ ต่อหน้าความสามารถที่แท้จริงแล้วค่ายกลก็เป็นแค่ของเล่นเด็กเท่านั้นแหละ ฮั่วจิงเฉิงกล่าวมาเสียงเย็นในเมื่อเป็นอย่างนั้นพวกเราก็ไม่ต้องเล่นกับท่านแล้วสินะ หันชีมองมาที่จางโร่เฉินจางโร่เฉินก็พยักหน้าทั้งสองคนแสดงเพลงกระบี่ออกมาทำให้ค่ายกลสองกระบี่ยินหยางไปถึงขีดสุด คว้าเงากลางพายุ เก็บใบไม้กลางอัคคี บริเวณที่ค่ายกลสองกระบี่ยินหยางปกคลุมอยู่นั้นเล็กลงเรื่อยๆตอนแรกมีขนาด10จ้างแล้วก็เหลือ9จ้าง8จ้างจากพื้นที่ที่เล็กลงเรื่อยๆทำให้การโจมตีของกระบวนท่าหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายก็เหลือพื้นที่แค่1จ้างเท่านั้น ฮั่วจิงเฉิงถูกขังอยู่ในค่ายกลกระบี่ราวกับเป็นสัตว์ตัวหนึ่งได้แต่ต้องลงมือออกไปตลอดเวลาเพื่อรับกระบวนท่ากระบี่ที่โจมตีเข้ามา ถึงแม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะลึกล้ำมากแต่ว่ารอยบาดเจ็บจากกระบี่ก็มากขึ้นเรื่อยๆ ควบ จางลั่วเฉินฟันกระบี่ลงไปที่คอของฮั่วจิงเฉิงในที่สุดก็สามารถทำลายที่คุ้มครองกายของฮั่วจิงเฉิงได้แล้วและสามารถตัดหัวของเขาออกมาได้ ชึก พอถูกตัดหัวแล้วร่างของฮั่วจิงเฉิงก็ไม่สามารถอยู่ท่ามกลางวายุได้อีกก็ร่วงลงมาที่พื้นในที่สุดก็จบสักที หันชิวเก็บกระบี่หยกโบราณแล้วกล่าวมาอย่างเสียดายหากว่าพวกเราสามารถเข้าใจกันได้มากกว่านี้อีกนิดก็คงจะสามารถฆ่าฮั่วจิงเฉิงได้ง่ายกว่านี้อีก จางลั่วเฉินมองมาที่ศพของฮั่วจิงเฉิงแล้วกล่าวมาอย่างไม่ได้ดีใจว่าไปเถอะพวกเราต้องไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด หันชิวพยักหน้า จางลั่วเฉินกับหันชิวจากไปได้ไม่นานชายชราที่ใส่หมวกสีม่วงก็นั่งอีกาเพลิงสามหัวมาที่เมืองโบราณไปตู้และไปหยุดที่ด้านบนของตำหนักใต้ดินชายชรากระโดดลงมาจากหลังของอีกาเพลิงสามหัวแล้วเดินไปยังข้างๆศพของฮั่วจิงเฉิง แววตาก็เป็นประกายเฉียบคมแล้วกล่าวกับตัวเองว่า กลับสามารถฆ่าฮั่วจิงเฉิงกับองค์หญิงเจิ้นหลิงได้เจ้าเด็กสองคนนี้ดูถูกไม่ได้เลยจริงๆ เขาดมในอากาศแล้วกล่าวว่า เลือดยังสดๆอยู่น่าจะยังไปไม่ถึง3ชั่วยาม ชายชรามองไปที่พื้นอีกครั้งไม่นานก็หาร่องรอยของจางลั่วเฉินกับหันชิวพบเขาก็โดดขึ้นไปบนหลังของอีกาเพลิงสามขาใหม่ แล้วไล่ตามไปยังทิศทางที่จางลั่วเฉินกับหันชิวไป แล้วก็จบแล้วครับกับตอนที่257นะ ตอนนี้ไม่ค้างเนาะอ่ะไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ